การนวดศีรษะแบบอินเดียเป็นหนึ่งในศาสตร์อายุรเวทนะคะ เวลาที่นวดศีรษะแบบอินเดียค่ะ เขาจะเอาน้ำมันนะคะชโลมไปที่หนังศีรษะ แล้วก็นวดคลึงให้ทั่วหนังศีรษะเลยนะคะ น้ำมันที่เอามาใช้นวดก็ต้องเป็นน้ำมันที่แบบอาจจะเป็นน้ำมันสกัดเย็นที่มีวิตามินมีเกลือแร่ที่เป็นประโยชน์กับผมกับหนังศีรษะนะคะ เขาก็จะเอามานวดทั่วหนังศีรษะเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อกระตุ้นหนังศีรษะให้แข็งแรง จักระนะคะ จักระเนี่ยเป็นเหมือนศูนย์กลางพลังงานในร่างกายนะคะ ตามศาสตร์อายุรเวทเนี่ยค่ะ เขาจะเชื่อว่าร่างกายเนี่ยมีจักระทั่วร่างกายเลย ถ้าเปรียบเทียบอาจจะ คิดง่ายๆว่าเหมือนจุดกดของแผนจีนก็ได้นะคะ แต่ว่าจักระเนี่ยจะมีเจ็ดจุดหลักในร่างกาย ที่เราพอเห็นชัดๆเลยก็คือเคยเห็นคนอินเดียที่แบบว่าเขามีแต้มสีแดงๆที่ตรงตาที่สามหรือระหว่างคิ้วไหมคะ อันนี้เป็นจักระที่หก เป็นจักระที่ที่เรามองเห็นว่าเขาเขาแต้มไว้ตรงนี้ ถ้าจักระที่ไล่ไปตามร่างกายก็คือจักระที่กระหม่อม ตรงนี้เป็นจักระที่เจ็ด จักระที่ตาที่สาม จักระที่คอ ที่หน้าอก ที่ลิ้นปี่ ที่ใต้สะดือ แล้วก็ที่ฝีเย็บ ตรงนี้เป็นจักระ เวลาที่จักระหมุนเวียนดีอะค่ะ เขาบอกว่าร่างกายเนี่ยจะดูดซับพลังงานจากธรรมชาติ เข้ามาสู่ร่างกาย และทำให้อวัยวะรอบๆจักระนั้นทำงานได้ดีขึ้น ในภาวะปกติของการนวดเกือบทุกชนิด รวมทั้งการนวดศีรษะแบบอินเดียเนี่ยค่ะ ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ถ้าร่างกายผ่อนคลายแล้วก็มักจะหลับสบายเป็นผลพลอยได้ตามมา ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ ว่าคนที่นวดเนี่ยมีภาวะร่างกายเป็นยังไงบ้างด้วยนะคะ ถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับเรื้อรังหรืออะไรเงี้ยค่ะ อาจจะต้องใช้วิธีการหลากหลายแบบในการช่วยปัญหาการนอนหลับ แต่ปกติแล้วค่ะ เวลาที่เราไปนวดไม่ว่าจะเป็นการนวดศีรษะแบบอินเดีย หรือการนวดแบบต่างๆ แม้แต่การนวดไทยก็ตาม มักจะทำให้คืนนั้นเรานอนหลับสบาย แต่ว่าการนวดแต่ละแบบก็อาจจะส่งผลต่อการผ่อนคลายในระดับที่แตกต่างกันไปค่ะ การนวดศีรษะแบบอินเดียค่ะ จะนึกถึงว่าเขาจะทำงานตั้งแต่ศีรษะลงมาถึงหลังตอนบนนะคะ ก็คือจะมีการนวดเริ่มตั้งแต่บริเวณคอ บ่า ไหล่ แล้วก็หลังตอนบนนะคะ นวดแล้วก็นวดกดจุดที่ศีรษะ แล้วก็จะมีการคลึงศีรษะ มีการกระตุกลากผม มีการดึงผมอะไรเงี้ย ทำทุกท่าทางเลยค่ะ เพื่อให้ ให้หนังศีรษะเนี่ยผ่อนคลายที่สุด แล้วก็กล้ามเนื้อบริเวณคอบริเวณบ่า แล้วก็หลังตอนบนเนี่ยคลายให้หมดเลย ก็จะทำให้ร่างกายผ่อนคลายทั้งหมดของการนวดศีรษะแบบอินเดียค่ะ ประโยชน์ของการนวดศีรษะแบบอินเดียนะคะ อย่างที่บอกว่าเรามักจะใช้น้ำมันนะคะ ลงไปที่หนังศีรษะนะคะ น้ำมันพวกนี้ก็ไปกระตุ้น ให้หนังศีรษะเนี่ยแข็งแรง พอหนังศีรษะแข็งแรงนะคะ ก็จะทำให้รากผมแข็งแรง พอรากผมแข็งแรงผลที่จะได้เกิดขึ้นก็คือ เส้นผมแข็งแรงสวยงามดกดำ งอกช้าหลุดร่วงน้อยลงด้วยค่ะ